นี่คือมีการธนาคารรูปแบบใหม่ ไม่มีสาขาแบบที่คุณคุ้นเคย ทางเดียวที่จะทำธุรกรรมกับเรา คือผ่านระบบออนไลน์ 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเกรงใจ เราไม่หลับในเวลาทำงาน ไม่มีบัตรคิว ไม่มีเคาน์เตอร์ ไม่มีคนคอยบริการแบบเดิมๆ ต้นทุนก็เลยต่ำ ผลตอบแทนก็เลยสูง คุณต้องทำธุรกรรมด้วยตัวเอง เราไม่เสิร์ฟกาแฟ ไหว้ไม่สวย ยิ้มก็ไม่เก่ง เก่งก็แต่ทำให้เงินของคุณงอกเงย คำถามคือ คุณกล้าไหม ที่จะก้าวไปข้างหน้ากับเรา มีการธนาคารรูปแบบใหม่ทำเองได้มากกว่า